เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok Landverse Genesis นะครับผม ตัว Ragnarok Landverse Genesis นะครับจะเป็น RO ในรูปแบบของ NFT นะครับที่มีความใกล้เคียงกับ Ragnarok Online นะครับผมหรือว่า RNO เนาะที่หลายคนคุ้นเคยนะครับสำหรับใครที่รู้จักนะครับหรือว่าเคยเล่น Ragnarok Land มาก่อนนะครับก็จะรู้สึกว่า gameplay เนี่ยคล้ายคลึงกันเนาะแต่ว่านะครับผมในส่วนของจุดแตกต่างนะครับระหว่าง Ragnarok Land นะครับกับ Ragnarok Landverse Genesis นะครับในส่วนของ Ragnarok Land นะครับในการ drop นะครับจะ drop มาเป็น Loot Box นะครับผมเนาะซึ่งแต่ในส่วนของนะครับ Ragnarok Landverse Genesis เนี่ยนะครับการ drop เนี่ยจะ drop เป็นไอเทมขยะ monster นะครับไอเทมสวมใส่นะครับแล้วก็ drop เป็นการ์ดได้โดยตรงนะครับโดยไม่จำเป็นต้องมี loot box เลยนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับและสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับในเรื่องของระบบ stamina นะครับผม stamina นะครับจะใช้ในการรักษานะครับอัตรา EXP เนาะนะครับให้ได้รับในการ drop ไอเทมนะครับการฆ่า monster นะครับ1ตัวเนี่ยจะเสีย1 stamina นะครับไม่ว่าเลเวลนะครับของ monster นะครับจะสูงนะฮะหรือต่ำนะครับอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าผมเลเวล7ใช่ไหมผมไปฆ่านะครับ monster ที่เลเวล10นะครับหรือไปฆ่าที่ monster เลเวล5เนี่ยนะครับในเรื่องของการเสีย stamina เนี่ยก็จะเสียเท่ากันนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็นะครับควรบริหารจัดการนะว่าเราจะไปฆ่า monster level ไหนนะ map ใดนะครับเพื่อให้คุ้มค่ากับ stamina ของเรามากที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่า stamina ของเราหมดนะเราก็จะได้รับ EP นะครับลดลง 50% เนาะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เปิดนะครับผมในส่วนของบอททิ้งไว้เนี่ยก็จะลดลงถึง 70% นะครับ และสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับซึ่งเราสามารถนะครับเพิ่ม stamina นะได้จากนะครับ Nova Scrap เนาะ นะครับการใช้ขวด stamina นะที่สามารถซื้อได้จาก Cash Shop นะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับผม stamina เนี่ยยังสามารถใช้ขุดแร่นะครับโดย ใช้แค่ 5-10 หน่วยต่อการขุด 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับผม ในส่วนของ stamina นะยังใช้เปิดกล่องนะครับ OBB OPV แล้วก็ Gift นะครับโดยเสียครั้งละ1 stamina เท่านั้นนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ stamina เนาะส่วนนะครับเริ่มต้นนะใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับเนาะก็แนะนำว่า ให้อัพค่า status นะอัพแบบผมก็ได้นะครับจะสามารถฟาร์มแล้วก็เล่นในช่วง ต้นได้ง่ายขึ้นนะโดยที่ผมอัพ AGI ไป 20 นะครับเราก็ได้9เนาะนะครับเราก็จะสามารถ มีหลบหลีก monster นะที่เข้ามาตีเราเนาะนะครับแล้วเราก็สามารถทำ damage ได้นะตีได้แรงขึ้นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวนะครับผมจะพาเพื่อนไปดูนะครับในสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะสำหรับนะครับหลายๆคนที่พลาดกิจกรรมนี้หรือภารกิจนี้ไปนะครับก็จะเรียกว่าภารกิจ Airdrop นั่นเองนะครับผม ในส่วนนะครับของ Airdrop เนาะนะครับเราสามารถคลิกที่ลิงก์นะครับมาได้เลยเนาะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใน description ด้วยนะครับอ่ะก็จะอยู่ที่ Airdrop ตรงนี้นะครับเพื่อนๆโดยนะครับที่เราเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็จะมีเช็คอินนะครับผม7วันด้วยกันนะครับ สำหรับการรับรางวัลเนาะนะครับผมในส่วนของกิจกรรม Airdrop นะครับแล้วก็จะมีนะครับ Join Ragnarok Landverse นะ Community เนาะนะครับก็ Connect Twitter Discord แล้วก็ Facebook นะครับเมื่อเราทำครบแล้วเนี่ยเราสามารถกดเคลมตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ ของรางวัลนะครับก็จะไปเข้าในกระเป๋าของเราเนาะ อันที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของการ Connect นะครับในส่วนของAccount นะครับเข้ากับ Ronin Wallet เนาะนะครับโดยที่เราจะได้นะครับ ในส่วนของ รางวัลเนาะนะครับก็จะเป็นposition นะครับเนาะ แล้วก็จะมีกล่องด้วยนะครับเป็น 10 point เนาะสามารถกดรับได้ถ้าเกิดว่า connect เสร็จนะครับตรงนี้ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยนะครับสร้างในส่วนของ Ronin Wallet เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูด้วยนะครับผมเนาะไปพูดถึงวิธีการสร้างแล้วก็เชื่อมกับ ID นะครับว่าทำยังไงนะครับอ่ะต่อมานะครับเพื่อนๆเนาะก็จะเป็นนะครับในเรื่องของ Team Up Mission นะครับเมื่อนะ ใน Twitter นะครับ มีผู้ติดตามถึงนะครับ9,080 follow เนาะนะครับ ก็จะถึง 50,000 เนาะตอนนี้อยู่ที่ 9,080 follow นะครับแล้วก็ นี่ครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่า forward ครบตามนี้นะเราก็จะสามารถกดรับ ของรางวัลนะครับเป็น สัตว์เลี้ยง1ใบนะเพื่อนๆนะก็สามารถกดเคลมได้เนาะนะครับตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาทำ Airdrop กันเยอะๆนะเพื่อนๆนะในส่วนของ Team Up Mission เนี่ยเราจะได้รับของไปด้วยกันนะครับเนาะอ่ะไปครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูในส่วนของ Ronin Wallet เลยแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ Connect แล้วนะครับยังไม่มีกระเป๋าเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการสมัครนะเพื่อนๆนะโดยที่เราสามารถเพิ่มเข้าไปในโคมนะหรือว่าส่วนขยายนั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับผมอ่ะรอสักครู่นะครับแล้วก็ แนะนำว่านะครับให้กดที่ส่วนขยายเนาะแล้วทำการนะครับติดพินไว้นะครับผมเราก็จะได้ ในส่วนของ Ronin Wallet นะครับแบบนี้มาเนาะ จากนั้นให้กด get start นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มีอยู่แล้วก็ให้ import wallet นะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยก็สามารถกดที่ create new wallet ได้เลยนะครับตรงนี้ก็นะครับจะมีการ connect นะครับเนาะด้วยนะครับRecovery seed phrase เนาะนะครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นการ connect ด้วยอีเมลนะครับ อันนี้ผมเลือกนะครับเป็นการเชื่อมต่อด้วยอีเมลนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็สามารถนะครับกรอกอีเมลเนาะจากนั้นเราจะได้รับรหัส OTP นะครับ เราก็สามารถนะครับผม กดนะครับ connect ได้เลยนะครับผม จากนั้นเนี่ยนะครับ ระบบก็จะให้เราตั้งนะครับ ในส่วนของ password นะครับ ในการตั้ง password นะครับ ระบบก็จะให้เราตั้งที่ 8 ตัวอักษรนะครับ มีตัวเลข 1 ตัว มีอักขระนะฮะ แล้วก็มี ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับ จากนั้นก็กรอก password อีกรอบนะครับผม แล้วก็กด confirm นะครับผม เมื่อเราสมัครสำเร็จแล้วนะเพื่อนๆนะให้กดนะครับ refresh รอบหนึ่งนะแล้วกด connect ใหม่นะครับที่ wallet นะครับ ระบบก็จะทำการ connect ให้แบบนี้นะครับผมนะครับแล้วก็ กดที่ Switch Network นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เรากด confirm ยืนยันนะครับ อันนี้ก็ทำการ sync นะครับผม connect เรียบร้อยนะทุกคนนะ เขาบอกว่า wallet connected แล้วนะ เดี๋ยวลอง refresh อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็นะครับสามารถกดเคลมรับได้เลยนะเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่เรา refresh ไปนะครับ1รอบเนาะนะครับผมนะครับ อันนี้ก็จะเรียบร้อยนะสำหรับในเรื่องการสร้างนะครับ ในส่วนของ Ronin Wallet นะครับเพื่อนๆแล้วก็ ไปครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ในส่วนของไอเทมในเกมนะครับ ว่าเราสามารถกดรับแล้วเนี่ยไปเข้าแล้วหรือเปล่านะปะไปดูด้วยกันครับผม เอาละครับ เมื่อเราทำการนะครับ ไปทำภารกิจ Airdrop เรียบร้อยนะครับ รับของเสร็จแล้วนะ ในเมลของเราก็จะมีนะครับ นี่นะฮะ Airdrop Reward นะครับ เข้ามาเพื่อนๆนะ เราก็สามารถนะครับ ที่จะ receive all ได้เลยนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็นะครับ เข้าไปดูนะทุกคนนะ อันนี้ก็จะมีนะครับ ของที่เรากดรับเมื่อสักครู่นะ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับในส่วนของ Market นะครับ ไปที่ Run App นะครับ เพื่อนๆ แล้วก็กดที่ Market นะครับเนาะ ก็จะมีหน้านี้ขึ้นมานะครับ หน้านี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราเนี่ยนะครับ อยากซื้อของนะครับ อยากซื้อไอเทมชิ้นไหน หรือว่าอยากขายไอเทมชิ้นไหนนะครับ ระบบเนี่ยก็จะสามารถให้เราเนี่ยนะครับ สามารถ connect wallet ตรงนี้ได้เลยนะเพื่อนๆนะ ซึ่งนะครับ ตอนนี้เหมือนในส่วนของ Ronin Wallet เนี่ย connect ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวผมลอง connect ในส่วนของ MetaMask นะครับ นี่ก็จะสามารถ connect ได้แล้วนะทุกคนนะ นี่ก็จะเป็นของนะครับ เราสามารถซื้อนะครับเนาะ นะครับได้นะแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเสียค่าแก๊สนิดนึงนะ ไม่ว่าจะเป็นการ ซื้อหรือการขายนะครับเนาะ ฉะนั้นเนี่ยนะครับเวลาที่เราเล่นนะครับ เราฟาร์มเนี่ยนะครับได้ไอเทม drop ในเกมเนี่ยนะครับ ก็สามารถนะครับนำมาขายใน market ได้เนาะนะครับ หรือว่า นะครับถ้าเกิดเราเล่นแล้วเนี่ยเราอยากได้นะไอเทมชิ้นไหนนะเราก็สามารถมาซื้อได้นะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะมีระบบ NFT แบบนี้นะครับ เชื่อมกับกระเป๋าเนาะนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่เล่นแล้วเป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บเลเวลก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ